สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับ Tar The Light Talk ค่ะ กับคลิปดีๆในวันนี้นะคะ ฉบับ record ในหัวข้อ 6 อย่างที่จะทำให้เขาเข้ามาคุยกับคุณแล้วติดใจจนไม่อยากหายไปไหนอีกนะคะ ด้วยเรื่องของเรื่องเนาะ เวลาเราชอบใครแล้ว เราอยากให้คนคนนี้สนใจแค่เราคนเดียว เขาอยากให้เขาติดเราจัง แล้วเราอยากเป็น number one ในใจเขา ในเริ่มแรกเริ่มต้นของความสัมพันธ์นะคะ ต้ามีเคล็ดลับดีๆมาให้ มาเริ่มกันเลยกับข้อแรกข้อที่1ค่ะ คนเราทุกคน จะชอบกับคนที่เป็นผู้คอยรับฟังผู้อื่น และชื่นชมคนอื่น คุณเคยสังเกตไหมเวลาที่เหมือนเรามีเพื่อนก็ได้ หรือใครก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นที่พึ่งให้เราได้ทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องราวอะไรมา คนคนนี้จะคอยรับฟังเราเสมอ และไม่เคยมีปากเสียงหรืออะไร เราจะรักคนแบบนี้มากเพราะอะไร มันคือการรับฟังและ support อยู่เงียบบางครั้ง ไม่จำเป็นที่ต้องมีคำเสนอแนะอะไรมากมาย แต่อยู่เคียงข้างตลอดเวลามีอะไร ตรงนี้ค่ะ แต่ในเรื่องของคนรักที่ต้าอยากขยายความไม่ได้เพียงแต่การรับฟังเฉยๆนะ แต่การรับฟังหมายถึงว่าคุณต้องให้ซีนเขาในการที่เขาเป็นฝ่ายพูดในสิ่งที่เขาอยากเล่าค่ะ ให้เราพูดในเรื่องเราให้น้อยไว้ก่อน ถ้าเขาไม่ถามถึง และคอยพยายามชวนเขาคุยในสิ่งที่ ในเรื่องราวของเขาอะ เป็นคนเปิดเรื่องให้เขาพูดในเรื่องของตัวเองขึ้นมาอย่างนั้นมากกว่า และพร้อมเป็นผู้ฟังที่ดี คนเราจะตกหลุมรักและชอบคนที่ให้ความสำคัญกับตัวเรามาเป็นที่หนึ่งเสมอค่ะ มันจะเป็นอย่างนั้นก่อน คุณสามารถเช็คได้ง่ายๆจากคนรอบตัวนะ ลองทำดูได้ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เขาอยากเข้ามาคุยด้วย มาพูดคุยในความสัมพันธ์กับคุณอยู่เรื่อยๆค่ะ เพราะคุณเป็นผู้ฟังที่ดีอยู่ด้วยแล้วสบายใจ และการชื่นชมเขา แม้กระทั่งเขาพูดถึงเรื่องเล็กๆ หรือคุณอาจชมว่า เอ้ย เก่งจังเลย เรื่องนี้ทำได้ด้วยอะ ประทับใจนะ คุณเป็นคนที่เก่งมาก มีมุมมองที่ดีมาก หากคุณมีคำชมอย่างนี้เขากลับไปค่ะ แน่นอนว่าเขาจะเหมือนตกหลุมพรางคุณโดยไม่รู้ตัวอยู่แล้วอะ ว่าคุณอยู่กับคุณแล้วมันทำให้เขายิ้มได้ ข้อที่2นะคะ ความถูกอกถูกใจ ถ้าคุณสามารถทำให้เขาหัวเราะไปพร้อมกับคุณได้ ในทุกบทสนทนาที่เราได้คุยกันตลอด แน่นอนเลยค่ะว่าเขาจะชอบคุณโดยไม่รู้ตัว เพราะธรรมชาติคนเราอะชอบที่จะอยู่กับคนที่มีพลังงานของความสุขอยู่ตลอดเวลา นอกจากการได้ฟังได้ยินเสียงที่เพราะพริ้งแล้วเวลาคุยกับใคร เสียงหัวเราะในเรื่องราวนั้นๆนะคะ จะทำให้คุณดูมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นในสายตาของเขา ว่าคนคนนี้อยู่ด้วยแล้วมันมีอะไร มันทำให้เขายิ้มได้มีความสุข บางทีคนเราอะค่ะอยู่ในชีวิตประจำวันเนาะ เจอเรื่องงาน เจอเรื่องเครียดอะไรเยอะๆ แต่อยู่กับคุณ คุณเป็นเหมือนแหล่งพลังงานดีๆในตัวเขา เป็นเหมือนฐานก้อนนึงที่ชาร์จแบตให้เขาได้ด้วยทำให้เขายิ้มได้อยู่ตลอดเวลา ข้อ 3 ค่ะ หาไลฟ์สไตล์ที่ตรงกัน ทำการบ้านและรู้ว่าเขาชอบอะไร และเขาเป็นคนที่มีทัศนคติ ในทิศทางไหน แต่ถ้าหากคุณมีต้นทุนที่ดีอยู่แล้ว คือความคิดของคุณน่ะบังเอิญไปตรงกับเขา นั่นก็นับว่าเป็นความโชคดีที่คุณไม่จำเป็นต้องพยายามทำอะไรให้มันมากมายเลย แต่ถ้าไม่ใช่คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในตอนแรกในการพยายามหาหรือเข้าหาเขานิดนึง ศึกษาว่าเขาเป็นคนมี mindset หรือทัศนคติในมุมมองเรื่องบางเรื่องยังไง เพราะถ้าคุณทำให้เขาประทับใจในตัวคุณได้ หรือว่าคุณจับจุดเขาได้ว่าเขาชอบไม่ชอบอะไร มันทำให้คุณเป็นต่อในความสัมพันธ์นั้นได้ค่ะ เราอาจจะปฏิเสธไม่ได้ว่า คนเราชอบกันหรือคบกันเนาะ บางทีไม่จำเป็นต้องเหมือนกันต่างบ้างก็ได้ แต่การที่เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องพยายามเลยอ่ะ มันจะรู้สึกว้าวทางความรู้สึกมากกว่าว่า คนเราเกิดมามันก็ยังหนีไม่พ้นคำนี้นะ คล้ายๆกับพรหมลิขิต ถูกชะตาช่องใจเหมือนเขาเกิดมาเพื่อฉัน อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น อะไรมันจะแบบ เอ้ย เราชอบเหมือนกันเลยตรงนี้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่คนทุกคนลึกในใจแล้วตามหาคนที่เหมือนหรอก แต่เราพยายามบอกตัวเองว่าเราคงไม่เจอคนที่มันเหมือนเราขนาดนั้น เลยไม่ได้คาดหวังกับสเปค หรือเรื่องราวในชีวิตที่มันมากมายนัก แต่คนที่มันเข้ากันได้แบบเป๊ะๆจริงๆมันมีอยู่จริงๆนะคะ ต่อมา คือข้อที่4 คุณต้องค้นหาความเป็นตัวเองที่ตรงสเปคในใจของเขาค่ะ เหมือนถึงว่ารู้ว่าเขาชอบผู้หญิงผู้ชาย เป็นในทิศทางไหน เช่นเขาชอบผู้หญิงที่ทำอาหารเป็น เขาชอบผู้ชายที่ดูแลตัวเองเข้าฟิตเนสบ่อยๆ ชอบคนที่แบบสวดมนต์ได้ เห็นลุคแบบนี้แต่ว่าไหว้พระสวดมนต์ หรือชอบทัศนคติที่ดี มีวุฒิภาวะที่โตกว่าวัย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จงเป็นในสิ่งนั้นนะ ให้เขาเห็นอย่างมั่นใจว่าเรามีเหมือนกัน และคุณสามารถเป็นมากกว่าที่เขาคิดไว้ได้แต่แรกอะค่ะ และถ้าเขาได้เห็นว่าคุณทำได้ เขาจะเกิดความ Amazing ในใจเลยว่าคุณเก่งจัง คุณไม่เหมือนคนอื่นที่เขาเคยเจอมา ตรงนี้แหละค่ะ จะเป็นจุดสตาร์ทใจของเขาไว้ให้หลงคุณง่าย และอยากคุยกับคุณอยู่ไปเรื่อยๆ เพราะเขาจะรู้สึกว่าคุณมีอะไรน่าค้นหาต่อจากนี้ไปอีก เฮ้ย ตัวคุณมีอะไรดีมากกว่าที่เขาเห็นไว้ตอนแรก ตรงนี้อะค่ะ ค่อยๆดี การที่เราคุยอะไรบางอย่างในความเป็นตัวเราให้เขารู้อะ บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเปิดแผลในวันเดียวที่คุยทั้งหมดนะ ค่อยๆ แต่สิ่งแรกคุณสังเกตไหมเวลาที่เราชอบใครสักคนมันไม่ได้คุยเยอะหรอก เราจะรำคาญ ส่วนใหญ่นะ คนส่วนใหญ่จะรำคาญคนที่คุยเยอะในตอนแรก แต่ถ้าตอนแรกเราได้คุย เราคุยน้อย แต่เราสามารถทำให้เขาประทับใจได้ในวิแรกก่อน มันจะเป็น continue ต่อที่เขาอยากศึกษาเพิ่มอะค่ะ เราจะค่อยๆปล่อยของ นี่แหละคือการล่อ เหมือนกับล่อเหยื่อยังไงให้เขาชอบก่อน แล้วคุณค่อยๆปล่อยของให้เขารู้เพิ่มอีก เพราะเขาจะเกิดความแบบ เขาเรียกยังไงอะ เขาไม่ได้ตั้งความหวังในสิ่งนั้นว่าคุณจะเป็นได้อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะรู้ว่าอ๋อคุณเป็นแค่นี้ แต่ถ้าคุณเป็นอะไรที่ดีมากกว่าที่เขาคิดอะ โหไม่ต้องพูดถึงเลยคุณคือที่หนึ่งแน่นอน ต่อมานะคะ ข้อที่5 พลังงานในตัวของเราเองค่ะ จะเปลี่ยนโลกทั้งใบของเขาได้เลย และเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกๆคนมักจะมองข้ามกับจุดนี้ นั่นคือความสุขและความสดใส energy ในตัวเราเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเสน่ห์พื้นฐานอย่างหนึ่งที่ ทุกคนน่ะอาจจะมองว่ามันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ หรือบางครั้งการที่เราชอบใครสักคนมากๆ มันทำให้เราประหม่าในการแสดงออกกับเขา ถูกต้องไหมคะ บางครั้งเราชอบมากนะ แต่เราเก็บอาการ พอเก็บอาการปุ๊บ ไม่มีความเป็นตัวเองอยู่ตรงนั้น ไม่กล้าเปิดเผย ไม่กล้าปล่อยความโก้ ต้องทำนิ่งๆเรียบร้อยไว้ กลัวเขาจะไม่ชอบ พยายามทำ หรือเปลี่ยนตัวเองให้เขาชอบไปซะทั้งหมด แต่บางครั้งคุณเชื่อต้าไหมคะว่า บางครั้งเวลาที่คนตกหลุมรักกันน่ะ คือความที่อีกคนนึงสบายเป็นตัวของตัวเองแบบสบายๆ ไม่คีปลุกหรือคีปฟอร์มเกินไปอ่ะ ให้เขาได้เห็นในมุมที่คนอื่นไม่ได้เห็นในตัวคุณ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นจุด point หนึ่งที่ทำให้เขาอ่ะหลงรักในตัวคุณ เป็นเสน่ห์บนความเรียบง่ายที่ไม่ได้ประดิษฐ์อะไรมากมาย ที่เขาสามารถเข้าไปถึงคุณได้ ที่คนภายนอกเข้าไปถึงตัวคุณไม่ได้ อารมณ์แบบเนี้ย คือคุณต้องทำให้เขาแบบเข้าถึง คุณต้องรีแลกซ์ก่อน คุณอย่าไปเกรงกับมัน มีความสดใสในตัวเอง มองโลกในแง่ดี คิดดี คิดบวก เป็นคนที่สดใส มี energy ที่เวลาถ้าเขาได้ยินเสียงคุณ ได้ฟังคุณแล้ว ไม่อยากวางสาย อยากคุยต่อ แบบนี้ค่ะ จะเป็นจุดที่ดีมาก ต่อมาคือข้อที่6ถ้าคุณทำทุกข้อเหมือนที่ต้าบอกข้างบนครบหมดแล้วนะคะ ข้อ6คือทิ้งระยะในการพูดคุยไว้บ้าง ให้เขาคาดเดาไม่ได้ว่าตอนเนี้ย คุณกำลังทำอะไรอยู่ ให้ต่อมความคิดถึงในตัวเขาอะค่ะ มันเริ่มทำงานเกิดขึ้น และเขาจะเป็นคำถามว่า เอ้ย คุณไปไหนแล้ว มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ ในเรื่องความรู้สึกของคนเราอะ มันเป็นปกติจริง เวลาที่เราติดใครสักคนหนึ่งแล้ว พูดคุยถูกคอสบายใจ คุยทีไรมีแต่เสียงหัวเราะยิ้มให้กันคิกคักตลอด อยู่มาวันนึง อีกคนเอาหายไปไหนแล้วล่ะ มันเป็นคำถามกับเขาแน่นอน และจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาอะ หวนกลับมาแล้วแบบเข้าหาคุณเอง และจะเป็นแบบบทสนทนาที่ต่อเนื่องจากนั้น ทั้งที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่เห็นได้ทำอะไรมากมายเลยแค่นี้เองนะ แต่เขาให้ความสนใจในตัวคุณแล้ว ตรงนี้ค่ะสำคัญมาก ทิ้งระยะให้ดูมีอะไร เป็นเสน่ห์เบาๆ อย่าตอบเขาเร็วเกินไป แม้จะดีใจมาก อุ๊ย เขาสนใจฉันแล้ว หรือบางครั้ง เขาโทรมาปุ๊บ รับสายปั๊บเลย ทิ้งระยะบ้าง ค่อยกลับโทรกลับ เราอาจจะบอกเขาว่าติดธุระทำอย่างนั้นอย่างนี้มาอยู่นะ ทำกับข้าวมา ไปกับที่บ้านอยู่กับเพื่อน เขาจะได้รู้สึกว่าเวลาของคุณนะคะ มีคุณค่า และคุณก็คือสามารถอยู่ได้ตัวเองด้วย เป็นผู้หญิงที่ไม่จำเป็นต้องแบบ คอยตามเขาหรือพึ่งกับเขา คนเราทุกคนจะไม่ชอบจริงๆนะ เวลาที่ใครสักคนนึงวิ่งไล่ตามตัวเรามากเกินไปอ่ะ มันไม่มีสเปซแล้วรู้สึกว่าโลกของเขามันมีแต่แบบไม่มีอะไรเลยนอกจากตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำคัญมาก ทำตัวเองให้มีคุณค่า ให้คุณดูยุ่งไว้บ้าง ไม่จำเป็นต้องรวดเร็วเสมอ แต่ทุกครั้งของการมาและการได้คุยจะมีอะไรดีๆตามมาตรงนั้นนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วค่ะ คนเราจะชอบไม่ชอบคุยกับใครมันก็อยู่ตรงนี้แหละ หรือบางคนจะบอกว่า ไม่ชอบคนคนนึงเลยตอนนี้ที่พยายามเข้ามาในความสัมพันธ์ที่จะจีบเราอยู่แล้วไม่ชอบ ง่ายมากที่จะผลักใครสักคนออกไปก็ทำตัวกันข้ามกับที่ตาบอกนี่แหละ แต่ก็มีอีกคนประเภทหนึ่งเนาะเราจะไม่พูดนิยามคือบางคนยิ่งทำตรงข้ามเราคิดว่าจะทำให้เขาไม่ชอบแต่เขากลับชอบในความแปลกตรงนั้นก็มีเหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นที่ตาจะทิ้งท้ายก็คือหากคุณทำทุกอย่างทั้งหมดที่ตาแนะนำแล้วค่ะและเขาคนนั้นยังเพิกเฉยนิ่งไม่สนใจกับคุณให้คุณน่ะเข้าใจไว้นะคะว่า คุณไม่ได้มีคุณค่านะและคุณก็อย่าน้อยใจแบบน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมเขาถึงไม่สนใจฉันไม่สนใจเราให้คุณคิดเสมอค่ะว่าความชอบของคนเราอะเนาะมันมีเส้นบางๆไม่เท่ากันแต่มันไม่สามารถวัดได้ว่าการที่เขาไม่ชอบเราไม่มีคุณค่าหรือเราไม่ดีมันไม่ใช่มันเป็นเหตุผลของ เขาในตัวของเขาเองเหมือนกันเราต้องอนุญาตยอมรับความรู้สึกต่างที่คนสองคนมาแชร์ริ่งหรือการที่เขามีความรู้สึกที่ไม่ได้เหมือนกับเราในซะทุกอย่างไปด้วย ก็เหมือนกับใครคนนึงชอบแล้วเราไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะคล้ายๆกันมันแค่เป็นจริตบางอย่างบางครั้งการที่เราชอบใครสักคนหรือตกหลุมรักใครได้มันก็คือระยะเวลา spark จุดนั้นแหละมันคือจริตที่บอกไม่ได้ว่าทำไมถึงชอบแต่ถูกตาต้องใจถูกจริตอ้าปากแค่นิดนึงชอบแล้วหรือบางคนเหมือนที่ทุกคนเห็นไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย อยู่เฉยๆเขาก็รักซะงั้นก็มีเหมือนกันค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ตาบอกเรารู้เทคนิคไว้ได้ใช้ได้ก็ดีดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยแล้วเราคอยแบบว่าคงมีคนที่เหมาะกับฉันสักคนวิ่งเข้ามาหาฉันเองโดยที่เราแบบ ไม่พยายามบ้างเลยบางครั้งโชคชะตาพรหมลิขิตอาจจะหวานให้คุณเจอแล้วนะแต่คุณอาจจะมองไม่เห็นบางครั้งเราก็ต้องมีการนำร่องในการพยายามทำจากการที่เราเริ่มจากตัวเองด้วยสำคัญนะคะ นั่นแหละจะเป็นจุดวัดหนึ่งโลกนี้ทุกวันนี้มันเปลี่ยนยุคสมัยหมดแล้วเนาะผู้หญิงผู้ชายเท่าเทียมกันเราชอบใครสักคนหนึ่งเราเข้าหาเขาก่อนได้ดูเชิงได้วัดทัศนคติกันว่าเขากับเราสามารถเข้ากันได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเรามีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์นั้นอย่านั่งเพ้อฝันอย่านั่งคาดเดาหรือคิดไปเองค่ะเดินหน้าและลุยเลยไปข้างหน้าเลยแต่เป็นกำลังใจให้หากทุกคนอยากมีหัวข้ออะไรสงสัยในใจนะคะมีคำถามแต่ยังไร้ซึ่งคำตอบเนาะสามารถทิ้งคอมเมนต์หรือว่าอยากแชร์เรื่องราวดีๆของตัวเองหรือมีประสบการณ์อะไรหรืออะไรอยากถามต้าเม้นใต้คอมเมนต์ไว้ได้นะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลาเพิ่มเติมยังไงต้าจะมาตอบ ข้อสงสัยตรงนั้นให้เนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ